สวัสดีทุกท่านนะครับ มาดู EP สุดท้ายของเราหลังจากที่พวกเราย้อมผ้าคลุมไหล่นะจากผ้าสีขาวมาเป็นนะการย้อมครามลวดลายดอกไม้ต่างๆ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาหมักโคลนนะครับ หรือว่ามาหมักในส่วนของนะอันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่มกับโคลนนะครับ ที่เป็นโคลนธรรมชาติ ออกมาจะมีสีสันแล้วทำให้ผ้านุ่ม เรามีสูตรพิเศษให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรุงคราม แล้วก็ปรุงในส่วนของน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรต่างๆนี้ให้มีรูปร่างหรือว่าให้เนื้อผ้าดีขึ้นเนี่ย เรามีขบวนการหรือว่ามีขั้นตอนให้ทุกท่านอยู่แล้ว ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจสร้างงานสร้างอาชีพกับศูนย์ศิลปาชีพนารวยของเราก็ติดต่อทางแอดมินหรือว่าติดต่อทางหลังบ้านได้เลยเป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินทรัพย์ของเราหรือว่าผ้าของเราจากราคานิดหน่อยก็กลายเป็นราคาที่สูงขึ้นแล้วก็เพิ่มมูลค่าขึ้น หลังจากที่พวกเราออกแบบลายหรือว่าทำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้เห็นไหมครับ โอ้งาม อันนี้คือลายดอกไม้ หลังจากนี้หมักเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะไปผึ่งให้แห้ง แล้วก็พร้อมที่จะขายนะครับ งามมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในส่วนของคลิปการสร้างงานสร้างอาชีพของเรา โปรดติดตามนำเนื้อหาต่อไปหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ายังไม่กด Subscribe นะครับ ให้รีบกด Subscribe ไว้ EP หน้า เราอาจจะมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าจะมีเทคนิคดีๆ จะมีวิธีการสร้างงานสร้างอาชีพมาบอกทุกท่าน ให้ทุกท่านเพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มรายได้ในกระเป๋าอย่างแน่นอน ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ